ร่วมเช็คอินโดยข้าวไทยตราพันธุ์ดี
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านครัวสุโขนั่นเองเขาจะนำไอ้พวกผลิตผลจากการเกษตรที่เราไปทำกันมาเมื่อกี้แหละครับมาทำเป็นอาหารเมนูสุดพิเศษให้พวกเราได้ทานกัน
ค่ะ
เฮ้ย
นี่แนะนำเครื่องดื่มก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้เหรอ
เครื่องดื่มที่อยู่ตรงหน้านี่คือน้ำปั่นคลอโรฟิลนั่นเอง
คือ
มันเขียวมากเลยนะ
before after
ใช่ครับ
<laughs> นี่
มาจากคลอโรฟิลคือแบบโอ้โหสดชื่นแล้วก็ได้คุณค่าโภชนาการมากๆอ่ะลองชิมดีกว่าครับ
ทางการอย่างนี้
ดูว่าสดชื่นไหม
อืม
ตอนแรกคิดว่าพอน้ำเป็นผักเป็นแบบคลอโรฟิลมันน่าจะแบบ
นึกว่ามันจะขม
จะเป็นเขียว
จะเหม็นเขียวแต่ไม่เหม็นเขียวเลยเนาะ
ขม โอเคมาก
อารมณ์เหมือนแบบน้ำใบเตยแต่เข้มข้นมะ
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
เหมือนมะ
ใช่มัน refresh มาก
แต่ออนว่านะคะมาแนะนำกันต่อดีกว่าที่อาหารของเราเนี่ยนะคะเมนูแรกของออนเลยนะหมั่นโถจิ้มน้ำพริกเผาค่ะตัวหมั่นโถเนี่ยนะคะเขา
มา ครับ
อืม
นำรำข้าวไปร่อนจนเป็นเนื้อละเอียดนะคะแล้วก็เอามาปั้นเป็นหมั่นโถแบบนี้เนี่ยนะคะจิ้มกับน้ำพริกเผาสูตรเด็ดนะคะ
ฮะ ชิมเลยดีกว่า
อืม
อร่อยมากๆชิมนะ
ชิมเลยนะแม่
อืม
นี่เขามี3สีด้วยนะเนี่ย
อันนี้มันข้าวเหนียวนุ่มกำลังดีเนอะตัวหมันโถอะ
นะ
อร่อยมากเลย
น้ำพริกเผาอร่อย
อย่างสีที่เห็นเนี่ยนะคะที่ออนบอกไปเนี่ย
น้ำพริกเผาเข้า กับมันโถมาก
อืม
สีนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสีที่ได้จากรำข้าวค่ะแต่อย่างสีเขียวเนี่ย
ครับ
นี่
ที่พี่จอยกินเนี่ยเป็นสีจากนี่เลย
ต้นนี้
ใช่แล้วเห็นไหมชัดเจน
คือเหมือนเขาทำสดๆใหม่ๆมันหอมเนอะคือมันยังหอมแบบหอมกระเทียมอะไรพวกนี้อยู่เลยอ่ะ
แล้วมัน
แล้วสีสวยด้วยเนาะแบบสีจริงๆไม่ใช่สีผสมอาหารนะ
อืม เฮ้ยร้านนี้อะไรอะ
มันคือเทมปุระยอดใบข้าวคือน้ำจิ้มจะเป็นซอสแบบซอสญี่ปุ่นผสมกับหัวไชเท้าขูดแล้วก็น้ำเชื่อม
อืม
อืม
รสชาติจะหวานๆกรอบด้วยที่สำคัญนะครับ
เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ
ยอดใบข้าวเขาบอกว่าเขาจะคัดเลือกยอดที่อายุประมาณ 12-15 วันเพราะช่วงนั้นเนี่ยคุณประโยชน์จะสูงสุด
อร่อยมากคือมันกรอบแบบกรอบมากอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เนาะ
ไม่เหมือนทานผักอ่ะ
แต่น้ำจิ้มเขาดีมาก
เนาะอร่อยมากค่ะ
ได้สุขภาพด้วยสำหรับของจอยนะคะอันนี้คือเรียก
โอ้ยอร่อยเพลิน
อืม
ว่าส้มตำ watercress ค่ะเขาก็จะเอาผัก watercress อันนี้เนี่ยนะคะเนี่ยไปชุบแป้งทอดเหมือนกันนะคะ
ครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะใส่พวกมะเขือเทศราชินีถั่วฝักยาวสีม่วงแล้วก็มาโรยด้วยน้ำยำพวกมะนาวน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ
นี่ เหมาะกับสาวๆที่ไดเอทอยู่เนาะแล้วก็ได้คุณประโยชน์ด้วย
จริง
จริงๆทุกอย่างก็เหมาะกับสาวๆที่ไดเอทนะเพราะว่ามันได้คุณประโยชน์
สุขภาพ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ดีมาก
เหมาะกับทุกคนอะสุขภาพอร่อยจริงแล้วไม่เผ็ดด้วยออนชอบเลยว่าไม่เผ็ด
โอ้ออนชอบเลยอ่ะออนชอบเลยอะไม่เผ็ดอ่ะ
เนาะ อยากให้คุณผู้ชมโหวตเข้ามาค่ะว่า3เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะแล้วก็2สายแรกที่โหวตให้กับเมนูที่รับคะแนนสูงสุดนะคะจะได้ voucher 1,000 บาทมาทานที่นี่ฟรีค่ะแล้วก็5สายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ At Kitchen ฟรี1ปีเต็มค่ะ
วันนี้ในช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดี ออนขอเสนอเมนูง่ายๆที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ กับเมนูข้าวนึ่งผัดไทยกุ้งสด รับรองใครได้ทานก็ต้องติดใจ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเราจะเริ่มจากการผัดเต้าหู้ให้เหลืองก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงกุ้งแห้งแล้วก็หัวไชโป๊ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแบบนี้แล้ว เราก็จะใส่ตามลงไปค่ะด้วยกุ้งสดนั่นเองนะคะ กุนเชียงค่ะ สังเกตนะคะ พอกุ้งเริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยเราก็จะปรุงรสด้วยซอสผัดไทยค่ะ พอผัดทุกอย่างเข้ากับซอสได้ดีแล้วเนี่ยนะคะออนก็จะใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ตามลงไปผัดด้วยค่ะ ซึ่งออนนะคะจะพิถีพิถันในการเลือกใช้ข้าว เพราะถ้าได้ข้าวพันธุ์ที่ดี ที่ปลูกจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอม ก็จะทำให้ออนได้เม็ดข้าวที่สวยไม่แตกหักง่าย เวลาผัดเนี่ยข้าวของเราก็จะไม่แฉะด้วยละค่ะ เพิ่มสีสันนะคะด้วยใบกุ้ยช่ายค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยไข่แดงของไข่เค็มค่ะเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที โรยหน้าด้วยไข่เจียวฝอยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
ช่วงหน้าตาม3พิธีกรไปเช็คอินเมนูพื้นบ้านแบบหาทานยากที่สุโขทัยจะเป็นเมนูอะไรห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ